เป็นว่านจักจั่นนี่ล่ะ
มีเหตุผลมีเหตุผล
ว่าให้คนคันผู้ใดมาพบมาพ้อ เอาเจ้าของขึ้นได้ จากขี้ดินได้ สิค้ำให้คูณให้เพิ่น ให้เพิ่นโชคเพิ่นหมาน ให้เพิ่นโชคเพิ่นร่ำเพิ่นรวย จากนี้เขาเจ้าก็เลยมาหา เอาไปเฮ็ดกันแล้วไปบูชากันแล้วกัน ผู้เพิ่นออกไปเพิ่นถือเพิ่นไหว้เพิ่นนั่นเพิ่นก็ร่ำรวยอีหลีเด้ล่ะ เพิ่นซื้อไปคู่นึงได้ 2-3 ล้านดอกคู่ เอาไปคู่ที่สามที่สี่ คู่ที่แรกก็ได้ 7-8 หมื่นนี่แหละ ต่อกันเว้าไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผู้เพิ่นออกไปอีกซื้อไป จากแค่บ้านเฮาสิละมากลสิละ ซื้อไปคู่ละพัน ไปเพิ่นก็ได้เที่ยกันถือที่แรกงวดที่แรกได้ 70,000เนาะ งวดที่สองก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่งวดที่สามก็ไปซื้อลอตเตอรี่อีก เดี๋ยวนี้เพิ่นได้เงินบ่ว่า 6-7 ล้านนี่แหละเพิ่นก็บ่เป็นคนรวยปานใดเพิ่นก็เลยบ่ได้ซื้อเทื่อละหลาย ก็
แล้ว
เลยต่อกันมาหามาเรื่อยๆนี่ล่ะ
แล้วคุณพี่นี้ถูกเลข
ผู้เว้าอยู่นี่นั่น
เท่าไหร่แล้วครับ
อันถือที่แรกหันได้60,000กว่าเขาเลยโกงไป
ได้กี่หมื่นแล้วครับ โอ้
4,000ต่อมาก็ถือเทื่อละพันสองพันมันเขาโกงคือไดบุ
อืม
ก็บ่ทันได้ได้อีกดอก
อันงวดข้างหน้านี่ละ ต่อไปก็สิได้
ต่อไปก็เพิ่นว่าสิให้อีกอยู่ ที่แรกหั้นเอาไปไว้ใส่จานไว้ในตู้
ได้ยินเสียงฮ้องเสียงหยังมาสิเนาะ ได้ยินเสียง
ไว้ใส่ก็บ่ดีเนาะก็เลยไปใส่ตู้เสื้อผ้าไว้ใส่จานแบไว้ มื้อหนึ่ง ผัวละนอนอยู่กับลูก ว่าเสียงอิหยังม่องๆขึ้นจากหม้องหั้น เบิ่งแล้วเป็นจักจั่น เสียงจักจั่นคือดอกมันนี่ดอกมันเป็นสีม่วง
เป็นคืนวันเพ็ญพอดี เพราะว่าเป็นชนะ
คืน15ค่ำ แต่บ่ได้เบิ่งว่าคืนนั้นเป็นคืนแรมมื้อคืนเดือนเต็ม แล้วสิแสงม่วงม่วงขึ้นมาคือสีดอกมันนี่แหละ สีม่วงม่วงม่วงขึ้น มันเสียงหยังผู้ผัวกับลูกนำไปส่องเบิ่ง ขึ้นม่องม่องขึ้นไปเอ้าเบิ่งโอ้ยมันขึ้นหม้องจากหม้องจักจั่นอยู่ตั่วนี่ว่าซั่น เพิ่นเลยว่าเป็นเสียงมัน
ไปก่อน
ปาฏิหาริย์ขึ้นมาให้เราเห็น ก็เลยเว้าสู่หมู่ฟังเรื่อยๆหมู่ก็เลย โอ้มันของดีตั่วนั่นว่าซั่น เพิ่นก็เลย พากันมาหานี่ล่ะ ผู้ลางคนก็ได้หลายอยู่ผู้ลางคนก็ บ่ใครเห็นบ่ใครได้ ผู้ลางคนก็ได้หลายผู้ลางคนก็ได้สองสามดอกมานำหมู่หมู่เพิ่นก็ได้สองดอกสามดอกก็มี
ขึ้นกับวาสนา
อยู่กับวาสนาหน่อยก็วาสนาหลายก็บ่จัก อยู่กับความเชื่อ